กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศ พบพ่อกับซ่องชะนีป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
คือเดียวอยู่ว่าต้องน้องนะ สวัสดีพี่น้อง
สั่งชะนีป่าคือเก่าจ้า ตอนนี้กำลังลกขนเป็ดเนาะสิเฮ็ดโซอันสิเฮ็ดกินเนาะว่าตายเป็นคนเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ถอนขนอยู่พี่น้อง
แม่นเฮาน่ะสิซอย โอ้ยเรื่อง
ตาลุงชีเวียนหัวแล้ว เฮ้ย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 
เป็ดบ่ สบายดีพี่น้อง ว่าคนอันนี้มันคือลายแต่
ขนบัว ลกช่วยกันพี่น้องคนละไม้คนละมือ
แม่มันกล้องนี่แต่เราสิแคปเอา ลกซอยกันคนละไม้ละมือมีแต่คนเป็ด
เจ้าของช่องเพิ่นก็ยังเอาหลานพี่น้องเลย นัวเนย
อันนี้หิวนมกำลังส่งนมให้อันนี้กินอยู่ตอนนี้
ต้องโหลดอีกบันหนึ่งเนาะ ต้องโหลด คนหน่อยหลายหลาย
อันนี้พอทอน เอาเกลือใส่
ใช่ลวกอีกบาทหนึ่ง กินมันหนัก คนเขามันจะ กินคนไม่กินยาวคน
มื้อนี้แดดคักเนาะ
แม่แดดแล้วก็ลม
แดดแล้วก็ลมพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดีอีหลี
เขาซ้ำสีแห้งเนาะบรรยากาศดีดี
นี่ หลอกก็
บอกไป
ต้องหลอกหนังตี
ไปขอหนักตาเอ้ยเอาอันนี้ใส่ ตา ค่ะ
หลอกไม่เข้าออก
ตามันแล้วกับ
เห็ดใส่กระตานั่นเลยพี่น้องเอ้ยมันแห้งคน อ้าที่แต่ฝนเป็นบัวลาย นี่กำลังสิสวยขาวพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกันเป็นตากล้องนะพี่น้องเอ้ย
ย่านข่าวบ่พอกินพี่น้อง หาย่านข่าวบ่พอกินแล้วเราก็เลยสวยต่ออีก บ่าวต่ายเป็นตากล้องให้สนีอีกแล้ว เพราะว่าเจ้าของซ่องบ่ว่างพี่น้องเลยเอาร้านอยู่หลุม <laughs> ร้านบัตติดเพิ่นน้องอเนย อยู่น้ำปลาลุง
ช่วยกันเห็ดคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย
ใส่กันเห็ดก็ละไม้ละมือ ข้าวกับข้าวไหม้พี่น้องหอมหอม แล้วก็ขาวขาว ให้พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆด้วยใต้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งใกล้ๆก่อนเลย เบิ่งข้าว ให้เบิ่งข้าวแบบใกล้ๆ
อุ้ยพุ่นนะ
ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวห่อนๆ
หอนๆขาวๆข้าวใหม่ อันนี้คือหนึ่งมื้อเช้านี่เขาก็จะใส่ทมเทกันไปเลย หมอซืดบ่ยังได้พี่น้อง นี่ใส่ทมไปเลย เพราะว่าเขากินเองเนาะบ่ได้เอาลงวัด
นี่ มาใส่นำกันเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เห็ดกินเที่ยงพี่น้อง
หน่อยมัน ใส่พริกหน่อยไปนั่ง
ก็เถอะพี่น้องเอ้ย ข้าวห่อนๆได้มื้อนี้
ข้าวห่อนๆกินกับต้มเป็ดได้พี่น้อง เป็นไผ่กับสิหกแน่เพราะว่าข้าวสารเนาะอุ้ยเครื่องใส่อะไรพี่น้องเอ้ย เฮือนไผ่บ่ได้เฮือนไผ่น้อยๆเนาะครัวกันเนาะ เกินไป ตอนนี้เฮาก็ใส่หัวสิงไคลงไปแล้วพี่น้อง เฮาก็สิพานข่าลงไปเนาะบัด
เพื่อเพิ่มความหอมพี่น้องเอ้ย
แม่น เพื่อเพิ่มความหอม เอาไปหลายๆแห่งหอม เฮาก็จะใส่เบิดหัวนี่แหละเนาะ ต้องใส่มีดบ่คมเด้อนี่
<laughs> มีดบ่คมเลยว่าคนปาดบ่แห้งพี่น้อง
<laughs>
บ่หันปาดแห้งยันปาดมือนำ
แต่มันปาดมือบ่
ต้องคอยระวังระวัง
คอยปาดลงพี่น้อง อันมี FC เพิ่นว่า หากะจะเห็นเป็นครั้งแรกที่แบบว่า ต้มไก่ใส่ข้าวสาร โอ้อันนี้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ
แนวมันพี่น้องเอ้ย
แม่น
พ่อแม่เฮาเพิ่นพาเฮ็ดจังซี่พี่น้องเอ้ย
คันบ่ใส่แล้วบ่แซ่บได้อพี่น้องเอ้ยต้องใส่
ใส่นิดนึง
แม่น แล้วก็เฮาก็สิใส่ส้มมะขามลงไปเนาะ เฮาสิใส่ลงไปหลายๆเพื่อให้มัน กลมกล่อมพี่น้องเอ้ยนี่ เพราะว่าเป็ดตัวบักใหญ่เอาถ้าบ่สมก็บ่แซ่บไปได้สมผู้ที่แซ่บได้พี่น้อง บ่แม่นว่าใส่สมเกินเนาะ
นั่นแหละ
นี่ แล้วก็
ใครเพิ่นก็ได้ใจเด้อพี่น้องเอ้ย ผ่านแดงจื้อคือ
อันนี้คือข้าวสารเด้อพี่น้อง โอ้ยข้าวกับข้าวใหม่เนาะเฮาก็จะใส่ลงไปเลย เพื่อความแซ่บความนัว นี่ตอนนี้เฮาก็ปรุงลงไปแล้ว เครื่องปรุงเครื่องลงไปแล้วเนาะ ปรุงเครื่องลงไปแล้ว เหลือแต่ตอนไก่เหลือแต่ตอนเป็ดเด้อบัดนี้พี่น้อง นี่บ่าวต่ายเพิ่นยังเอาขนบัวของเป็ดออกอยู่เนาะ
คนน้อย
เพิ่นเฮ็ดแบบว่าเอาออกเกลี้ยงเกลี้ยงแล้วก็เฮ็ดถึงสิเฮ็ดสะอาดแต่เฮ็ดสะอาดพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ยังออกบ่เบิดพี่น้อง
แม่น พูด พูด
นี่พี่น้อง
แม่นเฮาต้องเอาออกให้เบิด
ต้องเอาตัวนี้
เอาออกให้เบิดเลย เฮ็ดสะอาดหน่อยๆหนึ่ง
เพราะว่าคนน้อยมันหลายพี่น้องเอ้ย
แม่นคนน้อยมันหลาย เฮาสิคือคลิปนี้ก็เฮาให้เบิ่งวิธีเนาะวิธีแบบว่า ต้มเป็ดต้มไก่ทางเมืองลาวเป็นจังใด
แม่น
แต่ก็
วิธีการทำมาหากินนี่แหละ
ใครมีพากันบางคนว่าใส่ผักอีตูไทยนำแต่ว่าเฮาบ่เคยใส่เนาะ
แม่นบ่เคยใส่นะครับก็สิบ่ใส่พี่น้อง
ถ้าแบบบางคนอยากให้แซ่บแซ่บอะไรนะพี่น้อง เอาอันยังก็
ต้นชาบ่
ต้นซา
อืม
<laughs> แต่ว่าสมภาบ่มีดอกเพราะว่าแล้วก็บ่ได้ใส่อีกถ้าใส่นะเพิ่นว่าสิแซ่บแล้วก็สินัวเนาะ
แม่นแซ่บนัวพุ่นน่ะ
แม่นแล้วก็ยิ้มในเบิดมื้อเพิ่นว่า
<laughs> บ่ตายเคยใส่เด้พี่น้องเอ้ย
อันนี้เฮาสิบ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ
บางทีพี่น้องเพิ่นก็สิเข้าใจ
ไผ แม่นคือกับแกงเปิดทางเมืองลาวเมืองลาวสิเอิ้นว่าแกงหน่อไม้เนาะทางไทยสิเอิ้นว่าแกงเปิด แล้วก็มันก็สิแกงบ่คือกันนะพี่น้องทางเมืองลาวว่าสิตำข้าวเบื่อใส่เนาะย่องแต่ย่านางใส่มันบ่แซ่บพี่น้องมันบ่ได้กินแบบว่าตอนนั้นที่ว่าอะหยังก็ย่านางเนาะ
อืม
บ่ได้กินกลางย่านางหรือว่าตอนย่านางหรือว่าตำข้าวเบื่อใส่พี่น้องมันสิบ่แซ่บเฮาว่า สำหรับเฮาดอกว่า กันไปใส่แต่ว่าน้ำย่านางแหละคือจักแนวใดคือว่าเนาะ
<laughs>
<laughs> ได้ยำข้าวเบื่อแน่ได้ยำมันย่านางแน่คือว่าแซ่บ
น้องนัดก็ว่าผักอีตู่ไทยอยู่พี่น้อง ผักกะเพราอะไรพี่น้อง
ใบ <laughs> ใบกะเพราแล้ว
จะนำพี่น้องว่าอิหยังคือผักอีตู่ไทย
แม่น เฮาเว้าแล้วแล้วเฮาก็ลืมแปลให้พี่น้องฟัง
จะนำพี่น้องสิถามว่าว่าอิหยังคือผักอีตู่ไทย
<laughs> แม่น
บ้านเฮาผักเอิ้นผักอีตู่ไทยพี่น้องเอ้ย บ่ตายสิแปลให้พี่น้องฟัง
<laughs> บางคำนี่เฮาเว้าไปเฮาก็ พี่น้องอาจสิบ่เข้าใจแหละเฮาก็ลืมแปลให้ฟังหั้นนะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้
พอภาษาไทยบ้านเฮาแบบซี่พี่น้องเอ้ย
อ แม่นแม้ว่าเว้าภาษาบ้านเจ้าของบัดเพิ่นผู้พังบัดสิบ่ฮู้เรื่องเนาะ
<laughs>
คือกับอันลื่นนั่นแหละเพิ่นลื่นคืออิหยังแบบนั้นนะแบบว่าเฮาย่างไประยะโอ้ยลื่นลื่นอิหยังหั้นนะ
อืม
บ้านเฮาบัดเรียกแบบนี้เนาะ ยังบ่แล้วง่ายพี่น้องเอ้ย
ยังคนน้อย
พี่น้อง คือเฮาเว้าอะไรเนาะให้เบิ่งวิธีการสิต้มเป็ดต้มไก่เนาะ ก็อันนี้เป็นสูตรของอัน แถวบ้านเฮาไผก็เฮ็ดแบบนี้หั้นนะ
ๆแม่น
ทางอื่นเอาบ่ฮู้เนาะ
การเฮ็ดกินบ้านเฮาแบบซี้พี่น้องเอ้ย
แม่นการเฮ็ดกินบ้านเฮาแบบนี้ใส่ข้าวสารลงไปน้ำเพื่อความแซ่บความนัวเนาะ
มันสิเพิ่มรสชาติอีกพี่น้องเอ้ย
เพิ่มรสชาติพี่น้องเอ้ย
ถ้าใส่ชาเข้าไปโอ้ยยิ้มเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่เว้าหลายเลยเนาะมันจะหน่อยสิผิดกฎ YouTube เพราะว่าเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แม่น อ่า
คลิปอันถ้าเบิ่งความแซ่บความนัวเนาะ ต่อไปว่าผู้ใดสิเป็นคนปรุง และคั่วเป็ดนี่คือสิแม่นบ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งคลิปบ่าวต่ายเด้อพี่น้องคลิปนี้เฮามาบอกวิธีการเฮ็ดการปรุงเนาะแล้วก็ลก่คนเป็ดเนาะพี่น้อง
แม น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ชะนีป่าเด้อเนาะ
เพิ่นยังเอาอีกแล้ว
<laughs> ช่องชะนีป่าเด้อพี่น้องเด้
เพิ่นยังเอาช่องเขาอีกแล้วพี่น้องี
อสบายด
สวัสดีพี่น้อง
มาเบิ่งความหวานของเฮาสองคนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ซอยกันเฮ็ดกิน
<laughs>